สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนค่ะ Say hello เร็วทอด <laughs> เห็นไหมคะตอนนี้ นักวิ่งมาราธอนค่ะกำลังเตรียมตัวจะออกวิ่งแมตช์แรกของปีนี้ค่ะ ทอดทำมาทุกปีนะคะ เขาเรียกว่า the first run in a year is correct that are you ready? แต่จะบอกว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ แล้วพยากรณ์อากาศก็บอกว่าวันนี้ตกทั้งวันค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่า นักวิ่งมาราธอนสภาพตอนจบจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวพบกัน ดูนะคะ ฝนยังตกอยู่เลยค่ะ จะออกไปวิ่งเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่อุทยานแล้วนะคะ ที่เราจะทำการวิ่งมาราธอนค่ะ เขาเรียกว่า the first run of the year ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ขวามือที่มีทรายขาวๆอะค่ะ แผ่นป้ายขาวๆ อันนั้นก็คือ สัญลักษณ์ในการบอกเส้นทางการวิ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีคนมาวิ่งเยอะไหม เพราะสภาพอากาศค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับโควิดด้วยนะคะ
I think I go in here and register.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องหาที่จอดรถก่อนนะคะ แล้วก็ทำการลงทะเบียนค่ะ ใช้เวลาขับรถนะคะ จากบ้านอ้อยมาถึงที่ park นี้ก็ประมาณ 50 นาทีค่ะ
Yeah, I see runners in there registering. There's some other people that are getting ready to go out on the trail, and I'd prefer to be with the other people.
อันนี้ก็คือหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นข้าวของที่ได้มาค่ะ ก็จะมีGatorade protein bar ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของปีนี้นะคะ ของที่เพื่อนๆเห็นในถุงนะคะ ก็คือของที่ทอสได้รับค่ะ หลังจากลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติแล้วคือหลังจากการวิ่งมาราธอนนะคะ เขาก็จะมีการจัดบุฟเฟ่ค่ะ ให้นักวิ่งมาราธอนได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้ทานอาหารกันค่ะ แต่ปีนี้เพราะว่าโควิดค่ะ การจัดการทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไป ก็คือให้เป็นแซนด์วิชนะคะเนี่ยค่ะเพื่อน เอาหยิบให้ดูนะคะก็จะเป็นแซนด์วิชหนึ่งชุดค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย ก็คือแฮมแล้วก็ชีส แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะหนึ่งห่อ แล้วก็ที่สำคัญส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโปรตีนค่ะ protein bar เพื่อให้นักวิ่งนะคะ มีกำลังมากขึ้นหลังจากการแข่งขัน อ๋อ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นมะเขือเทศค่ะ เขาก็จะแบ่งออกจากแซนด์วิช แล้วก็มีแอปเปิลค่ะ เห็นไหมคะอ้อยเห็นแอปเปิล
I need my gloves, and I need my gloves and my, okay, can you hand me that? There's no rain for at least 40 minutes. That's why I'm going fast.
โอเค
Because I'm not wearing the raincoat.
อือฮึ
So you coming up there? This is my goal for 2021, to run 1,000 miles.
โอเค I don't understand. You mean is
I want to run 1,000 miles for the whole year of 2021.
Okay, the staff ask you about what do you want the goal.
What is your goal?
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ตอนที่ไปลงทะเบียนเจ้าหน้าที่ก็จะถามทอสว่า ปีนี้ความตั้งใจของคุณในการวิ่ง คุณจะวิ่งสักประมาณกี่ไมล์
Babe, be careful. Very wet.
ทอสบอกว่าเขาจะวิ่งประมาณ 1,000 ไมล์ค่ะ ปีนี้ เอาตามสบายเลยค่ะ คุณสา แต่คุณภรรยาก็จะเป็นคนถ่ายรูปให้อยู่ทุกๆแมตช์นะ เราจะไม่วิ่งด้วยค่ะ
And that's the starting line.
เห็นไหมคะ ไกลๆตรงนู้นว่ามี นักวิ่งมาราธอนสตาร์ทไปแล้วค่ะ วันนี้ภาพอาจจะมัวๆนะคะ เพราะว่าอากาศค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ การแข่งขันวิ่งมาราธอนที่นี่นะคะ จะไม่ได้เอาชัยชนะนะคะ ว่าใคร เป็นอันดับที่1ของกลุ่มอายุเหมือนทุกครั้งที่ทอสไปวิ่งนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อความสนุกสนาน แล้วก็เป็นเหมือนกับการเริ่มต้น
You see the bell? That's the finish line.
อ๋อ that's point
This is where I'll come through, okay? I'll come through here.
อ่าฮะ โอเค ทอดบอกกับอ้อยว่าให้ดูตรงตำแหน่งตรงนั้นนะคะ นั่นก็คือจุดเส้นชัยที่เขาจะกลับมาค่ะ
You can come up too.
ตอนนี้นะคะกำลังเดินมาตรงที่ จุดสตาร์ทแล้วค่ะ ปีนี้คือจะไม่ได้กำหนดเป็นกลุ่มแล้วมาสตาร์ทพร้อมกันนะคะ เพราะว่าโควิดค่ะ ปีนี้เขาจะจัดการลักษณะที่ว่าใครมาถึงก่อนก็วิ่งเลยค่ะ เพราะเขาจะต้องการให้คนไม่มาออเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากเกินไปนะคะ ป้องกันระยะห่างค่ะ เอาแล้วนะคะ ตอนนี้ทอดก็ใช้แอปพลิเคชันของ Adidas ค่ะ เพื่อที่จะจับเวลาในการวิ่งแต่ละครั้ง และเพื่อจะเช็คร่างกายค่ะว่า speed ได้เร็วเท่าไหนต่อนาที แล้วการเผาผลาญค่ะ แคลอรี่
5.
เริ่มต้นแล้วค่ะ ค่ะ และระหว่างที่เรารอทอสนะคะทำการวิ่งนะคะอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูตรงบริเวณทะเลสาบค่ะ สถานที่นี้นะคะชื่อ MorodeLake ค่ะ นี่คือชื่อนะคะของทะเลสาบ อย่างที่อ้อยบอกไปแล้วนะคะว่าเงินบริจาคนะคะในการลงทะเบียนวิ่งครั้งนี้ 15 เหรียญก็จะเอามาใช้ในการปรับปรุงทะเลสาบค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เรือค่ะ เรือยอชต์ เรือของคนที่อาศัยบริเวณนี้ค่ะ นำมาจอด ในช่วงฤดูร้อนนะคะ หลายคนค่ะจะนำเรือมาลงที่ทะเลสาบค่ะ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ในวันพักผ่อนนะคะ เป็นกิจกรรมที่ปกติมากค่ะ ของคนอเมริกันที่เขาจะทำกันนะคะ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ คนที่นี่นิยมทำกิจกรรมมากค่ะ โดยเฉพาะการปีนเขา การเดินป่า ค่อนข้างจะเป็นพวกที่มีพละกำลังสูงค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณทะเลสาบ แถวแถวที่อ้อยอาศัยนะคะ ก็มีทะเลสาบอยู่ประมาณ 3-4 ที่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าสวยนะคะ ใหญ่ กว้างใหญ่ใช้ได้เลยค่ะ โอ้ เห็นไหมคะ เรือจอดเต็มเลย เนี่ยค่ะ อ้อยจะพามาดู ที่อ้อยบอกว่ามีสนามฝึกซ้อมค่ะ สำหรับหนูๆที่สนใจในการตีกอล์ฟค่ะ เบื้องต้น จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ดูน่าสนุกมากเลย คนที่นี่นะคะจะนิยมมาพาเด็กๆมาเที่ยวตามสวนสาธารณะนะคะ หรือตามทะเลสาบค่ะ คือเป็นการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เพราะบางคนนะคะ พักอาศัยอยู่ในตัวเมืองค่ะ ก็ยากนักที่จะได้สัมผัสกับธรรมชาติ เมื่อมีเวลาในวันหยุด เขาก็จะใช้ช่วงเวลานี้ค่ะ ทำกิจกรรมกับครอบครัวค่ะ เพื่อนๆเห็นครอบครัวนั้นไหมคะ ที่มีเด็กน้อยแล้วก็มีน้องหมาค่ะ ครอบครัวนี้ก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ แต่เลือกที่จะใช้วิธีการเดินค่ะ เดินในเส้นทางธรรมชาติมากกว่าที่จะวิ่งค่ะ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เขาจะแบ่งเป็น3ระยะนะคะ ระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวค่ะ สำหรับทอสเลือกระยะยาว 4 ไมล์ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ตลอดเส้นทาง 4 ไมล์ จะต้องวิ่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา ซึ่งมีลักษณะสูงต่ำตลอดเส้นทางค่ะ ฉะนั้นร่างกายจะต้องแข็งแรงเต็มที่ค่ะ ตรงเต็นท์สีฟ้านะคะ ที่มีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่2คน ตรงนั้นคือจุดเส้นชัยค่ะ หรือที่เรียกว่า finish line นะคะ เพื่อนๆจะเห็นระฆังนะคะ ด้านซ้ายมือสีทองทองค่ะ คนที่เข้าเส้นชัยแล้วจะต้องมีการสั่นระฆังด้วยค่ะ อ้อยก็ยืนรอทอสตรงนี้แหละค่ะ เพื่อที่จะเก็บภาพสวยๆเป็นความภูมิใจของทอสในการวิ่งครั้งแรกของปีนี้ค่ะ ตอนที่ทอสเริ่มออกสตาร์ทนะคะ ใช้เวลาออกสตาร์ทตอนเที่ยง 20 นาทีค่ะ ทอสบอกว่า 40 นาทีถึง 45 นาที ฉันน่าจะถึงเส้นชัยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆจะตื่นเต้นมาก เมื่อใกล้ถึงเส้นชัย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาจะต้องไปสั่นกระดิ่งค่ะ <laughs> ไม่ดัง สั่นดังไม่พอ โอ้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 ย จากที่หนาวๆนะคะ คือกลายเป็นว่าอบอุ่นเลยค่ะ ตอนนี้นะ <laughs>
Got some good shots.
ทอดมาถึงแล้วค่ะ โอเค <laughs> สภาพไม่เละเท่าที่คิดค่ะ Are you okay?
Yeah.
<laughs> Yes. <laughs>
Not as bad as I thought.
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าแบตเตอรี่ของอ้อยเหลือ 10% เอง กลัวจะไม่ทันได้ถ่ายวิดีโอตอนที่ทอสเข้าเส้นชัยค่ะ สภาพคือไม่เละอย่างที่คิด ตอนแรกที่เราคิดปีนี้ก็คือจะเละมากกว่าปีที่ผ่านๆมาค่ะ
Went like this and the shoe come off. And then the other one got stuck. So I left my shoes and kept running because they were old shoes. So I finished in my socks. Yeah.
Good smile. <laughs> Good day.
Yeah, good way to start the day. Felt strong.
หลังจากแข่งขันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหิวมากค่ะ อาการก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของที่เขาจัดมาให้ก็กำลังกินค่ะ ค่ะ แอปเปิล แล้วอันนั้นก็คือมันฝรั่งค่ะ เหนื่อยมาก โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การวิ่งแมตช์แรกของปี 2021 นะคะ ได้เริ่มต้นแล้ว เอาไว้อ้อยจะนำเสนอคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าทอสลงแข่งขันแมตช์ไหนบ้าง เพราะปีที่แล้วเจอโควิดค่ะ งานมาราธอนยกเลิกหมดเลยค่ะ ที่เราลงทะเบียนเอาไว้นะคะ พบกันใหม่ปีนี้ค่ะ หวังว่าทุกแมตช์จะได้แข่งขันนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย See you again next year.
Next year.
2022.
Streams and everything. Little rivers.
Around the trail is a nice view.
Oh yeah. Once you go through that little shelter
I just saw a really old lady heading that way.
over there,
See her right
Yeah.
then you go into the forest.
there?
Oh, that's shelter.
See the sign?
Yeah, I see.
And then you go straight in.
I can see the arrow, the red arrow.
Yeah.